สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าชมเข้าสู่รายการก่อนเจสเปเชียลนะครับตอนนี้เป็น <coughs> เป็นตอนที่สอง วันนี้มีเรื่องข่าวสารของวงการฟุตบอลเมืองไทย ข่าวสารพรีเมียร์ลีก ข่าวสารบุนเดสลีกา นะครับท่านผู้ชมที่ ไม่เคยเกิดเผยที่ไหนมาก่อนวันนี้ เราจะมา คุยกัน เราเลื่อน คุยกันเลยครับจะที่ฟุตบอลทีมชาติของไทยก่อนหลักซ้อนนะครับ ล่าสุดสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติถือฟีฟ่า ได้หารือสรุปเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ที่ผ่านมานะครับ ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ เรายื่น ที่สำคัญ ก็คือเรื่องที่สำคัญก็คือ ยื่นตามคำร้องของลิทัวเนีย <coughs> ให้ การแข่งขันฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบ รอบสุดท้าย
คุยใคร
ได้แข่งขัน ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม กันยายนของไทย สิบสอง กันยายนถึง สาม ตุลาคมนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีหน้านะครับ อีกสองรายการสัตว์ เยาวชนโลกก็คือของฟีฟ่า ต้องมีสรุปด้วยเช่นกันก็คือบอลหญิง ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายที่คอสตาริกาปานามา
นึกว่าคุย
การแข่งขัน
แต่คุยกับโทรศัพท์
ตอนที่ ยี่สิบ มกราคมถึง หก กุมภาพันธ์ปีหน้าต้นปีปีหน้าจะมีฟุตบอลหญิง ยู ยี่สิบ แล้วก็ฟุตบอลหญิง ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์ โลก สองพันยี่สิบ จัดต้นปีหน้าคือที่อินเดีย สิบเจ็ด ตุลาคมถึง เจ็ด มีนาคมนะครับ <coughs> ดูวันนี้ครับ เอ เอฟ ซี ให้เฟนดอนเข้าไปต่อ ไอรุ่นดิจิตัม <coughs> ตอนทหารได้แก่และข้อ และมาดูกันว่าบุคลิกคนคือโค้ชคนไหน หรือชื่อว่า Asian Football Quiz Which Football Coaching Priority U ที่ อาร์ ยู เริ่มต้นขันในที่ ให้ที่ที่ dot d a f c dot com slash news slash association slash which football coaching history are you และก็ คือวันนี้ครับชูชัยเลิกพลอดิศรประธานสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ด ยืนยันได้ติดตัวหาจอโคโค่แล้วยิงชาติมากเข้ามาเสริมครับแล้วเหลือแค่ตรวจตั้งใจเท่านั้นเองนะครับ และเซ็นสัญญาทันตาครับส่วนเรื่องพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้รัฐบาลอังกฤษไฟเขียว พรีเมียร์ลีกอังกฤษทำให้เตะได้หลังหนึ่งมิถุนายนทันทีเลยนะครับ ตอนกลับมาที่ฟุตบอลไทยรอบดึงเรื่องของปกรณ์เทนทัศน์นะครับ ปกรณ์เทนทัศน์ ได้โค้ชชัยฝาไพยันดอทแอร์เลนแล้วครับ เธอเขารู้สึกว่าเขารู้สึกที่ได้เห็นหน้าลูกครั้งแรก ผมดีใจมากๆตื้นตันใจจนพูดอะไรไม่ออก ที่ผมตั้งชื่อว่า คือลูกชายว่ารถเอดิต ได้ชื่อเหมือนกับ ภรรยา ก็คือคุณอองอีออ่านเหมือนกัน ส่วนผล แล้วเขาผมตอนลึกๆอยากให้น้องเจ็บวันและติดทีมชาติที่ดีการตัดผลนะครับ สวัสดี ตะกอนเทนทัศน์ด้วยนะครับนะครับ อาที่ฟุตบอลต่างประเทศนะครับพรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกในสัปดาห์ ที่ เจอล่าสุดนะครับ นั่นคือ พรีเมียร์ลีก ตัดชนตัดตาชนกันที่สิบแปด พฤษภาคมนะครับที่ถึงไม่ได้ อืม ซึ่งเมื่อวาน นี้ครับตอน เจ็ดโมงสามสิบเอ็ดนาทีทั้งยี่สิบสโมสรเห็นตรงกันว่าต้องการที่จะกลับมาลงแข่งขันในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ จนจบ แม้ว่าการแข่งขันในสถานการณ์อาจถูกยกมาที่สนามในการชุดนี้แต่ ผู้ถือหุ้น และสโมสรต่างๆนั้นมีเลือกที่จะลงเตะในสนามตัวเองตามตัวเจนเจนเย่าเยือนหากได้รับอนุญาตจากทางรัฐบาลอังกฤษนะครับ ส่วน แล้วก็ เมื่อวันนี้ครับเป็นวันสองวันก่อนเป็นวันเกิดของ อาบูอาดีนะครับท่านขอ Happy Birthday ด้วยนะครับนะครับ ส่วน เมื่อวานนี้ครับฟุตบอลต่างประเทศน่าสนใจ จัดเขตต้นทางฟุตบอล นะครับของที่ต้น เราลนตัศนาวัฒนานะครับต่อจะมีเรื่องของ ของ รีโนเวเดอร์นะครับ ถ้าเกิดย้ายไปขนเดนจีนก็คือว่าสูงมากแต่ต้องหัดวันให้ดีนะครับ คือวันนี้รัฐบาลอังกฤษก็ไฟเขียวด้วย คือที่ผลิตไม่มีคาโมคะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ พรีเมียร์ลีกก็เห็นคนกันที่จัดแข่งฤดูกาลนี้ ต่อไปนะครับ นั่นคือ คนไทยรัฐบาลนายกอังกฤษบอกว่า คือสองวันต่อเขาเรียกว่า วันพุธก็คือแห่งใหม่ของรัฐบาลอังกฤษที่ชื่อว่า Steroid Control Virus Set Right ก็คือ ขออนุญาตประชาชน เออจะเล่นเล่นในสวนสาธารณะได้แต่ว่าเช่นเล่นคณะกีฬาออกกำลังกายหรือขับรถขับมือต้องเว้นระยะห่างใส่หน้ากากอนามัย นะครับผมซึ่ง ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งนะครับ ส่วนเรื่องที่เราต้องห้ามใจของแฟนลิเวอร์พูลก็คือ วันนี้ช่วงนี้ช่วงเล่าเรื่องลิเวอร์พูลนะครับผมก็คือ การที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่หก ในปี สองพันสิบเก้า ถือว่าปีที่แล้วเอง ถือว่า เป็นความยิ่งใหญ่ยิ่ง ไม่น่าเชื่อ ที่ลิเวอร์พูลจะกลับมาเป็นแชมป์สมัยที่หกเป็นเจ้าโลกสมัยที่หกก่อนที่จะมาเป็นแชมป์ลีก ในอนาคตข้างหน้า อีกสองนัดถ้าทีมกลับมาลงสนามได้ ก็ถือว่าได้แชมป์อย่างเต็มที่นะครับ รู้สึกว่าตอนนั้นดีใจนะ และลิเวอร์พูลชนะสเปอร์ ที่ตอนนั้นจะเป็นอัน เขาที่ครบเจอกับ โกเชติโน่นะครับ ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับและนี่คือ คุยกันก่อนเดสเตเชียล ตอนนี้ต่อครับสวัสดีครับ